าวคนนี้นี่แต่งงานมาได้ สิบเอ็ด ปีแล้วนะคะสำหรับนักร้องสาวยุค เก้าสิบ อย่างโบสุรัตนาวีค่ะ ซึ่งเจ้าตัวก็บอกเลยว่าความรักเนี่ยไม่ลดลงเลยนะคะ แต่ว่ายังไม่พร้อมจะมีทายาทค่ะ รักหวานมา สิบเอ็ด ปีแล้วนะคะสำหรับนักร้องสาวยุค เก้าสิบ โบสุรัตนาวี ซึ่งเจ้าตัวก็เผยว่าแต่งงานช่วงแรกๆเนี่ยต้องมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จนเกิดปัญหาหนักนะคะ แต่ก็ผ่านจุดนั้นมาได้ ซึ่งทุกวันนี้รักยังหวานค่ะ ส่วนเรื่องทายาทยังยืนยันคำเดิมว่าไม่มีนะคะ แต่ก็ไม่มีปัญหาเพราะว่ามีโอกาสได้เลี้ยงเด็กๆที่คริสตจักร แล้วก็ได้เข้าใจการเลี้ยงเด็กแล้วค่ะ
สามีรักหลงมากไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นเลยหวานหวานมากบางทีเพื่อนก็รำคาญแต่ปีสองปีแรกปัญหาเยอะนะเพราะว่าแบบมันเหมือนพอมาแต่งงานกันตอนแรกอะไปเกือบไม่รอดเหมือนกันนะอันนี้ก็อันที่ไม่ได้บอกใครนะก็คือเขาก็งงว่าทำไมเราเป็นแบบนี้เราก็งงว่าทำไมการอยู่ยี่สิบสี่ชั่วโมงมันไม่ได้ happy เหมือนที่เราคิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอมันปรับกันได้พอมันใช้แบบความรักนำมันก็ค่อยๆเปลี่ยนฉันฉันปรับตรงไหนได้เธอปรับตรงไหนได้แล้วก็เหมือนเข้าใจกันละกันว่าความแตกต่างอะคุณไม่ต้องมาเข้าใจฉันร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้แต่ว่าก็รักกันเยอะๆโบอยู่โบสถ์โบได้มีการดูแลคริสตจักรเด็กซึ่งก็จะมีลูกๆหลายคนบางคนก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวบางคนพ่อเลี้ยงเดี่ยวคือเราก็ช่วยเขาดูแลได้มีประสบการณ์อย่างนี้ละกันได้มีประสบการณ์
ได้ลองเลี้ยงแล้ว
คือได้ลองแล้วว่ามันไม่ใช่ทางของเรา
ยิ่งมั่นใจว่าคิดถูก